สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้มาเจอกับแอลอีกแล้วเนาะ มื้อนี้มาเจอกับแอลหน้าบ้าน สวนหน้าบ้านเนาะจ้าเนาะ พอดีแอลว่าแอลจะเฮ็ดสนามหญ้าแอลใหม่แหม เพราะว่ามันมีตะไคร่น้ำหลาย แล้วแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย สนามหญ้าหน้าบ้านของแอลนะคะ แอลจะปรับสภาพดิน แล้วก็ปรับสภาพออกซิเจนนะคะ ให้กับสนามหญ้าของแอล โดยที่แอลจะปรับสภาพสนามหญ้าของแอลนี่โดยการใช้เครื่องมือนะคะ โดยที่จะเอาตัวตะไคร่น้ำ หรือว่าตะไคร่น้ำนะคะ หรือว่าเอาพวกวัชพืชนะคะ ออกจากสนามหญ้าของแอลเนาะ เห็นบ่คะเพื่อนๆเนาะ อยู่นี่ประเทศเยอรมนีเขาเจ้าเอิ้นว่า Vertikutieren เนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวมาเฮ็ดนำกันนำแอลนะคะ ว่าสนามหญ้าของแอลมันจะออกมาเป็นจั่งใด <laughs> นะคะ โดยที่แอลจะใช้เครื่องตัดหญ้าของแอลนะคะ ในการเฮ็ดงานเนาะ อากาศมื้อนี้ดีดี ฮ้อนจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าแอลต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะ เนาะ มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานอยู่บ้านลูกค้าจ้ะ เฮ็ดงานอยู่ 3 ชั่วโมงเนาะ กลับมาก็มาเฮ็ดงานบ้านต่อ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะ ถามแอลว่า <laughs> แอล ช่วงนี้บ่เห็นแอลพาไปหาเห็ด บ่ได้เห็นพาไปหาผักป่าเลยนะคะ เพราะช่วงนี้แอลเฮ็ดงานทั้งงานบ้าน งานราษฎร์ งานหลวงเนาะจ้าเนาะ ก็เลยบ่ทันได้มีเวลาหลายปานใดเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยนะคะ อีกบ่โดนเห็ดก็จะออกแล้วจ้าเพื่อนๆ แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวแอลจะพามาเฮ็ดสนามหญ้าหน้าบ้านแอลก่อนเนาะ ได้ยินบ่จ้าเสียงนกฮ้อง ไป เดี๋ยวมาเฮ็ดงานกันจ้ะ ดอกกุหลาบพันปีของแอลกำลังบานสวยเลย นี่จ้ะ สนามหญ้าหน้าบ้านของแอล มันมีวัชพืชหลายเนาะ มันมีวัชพืชหลาย แล้วก็มันมีตะไคร่น้ำนะคะ เดี๋ยวแอลจะมาปรับสภาพดินนะคะ สภาพสนามหญ้าของแอลใหม่เนาะ เดี๋ยวมาเฮ็ดกันนำแอลจ้ะ นี่เห็นบ่จ้านะคะ สนามหญ้าของแอลมันจะมีตะไคร่น้ำนะคะ หลายเนาะ แล้วก็พวกวัชพืชนะคะ แอลต้องเอามันออกนะ นี่ ตรงนี้แอลเอาออกแล้วเนาะ เห็นบ่คะ อันนี้ก็เพิ่มอากาศหายใจ เพิ่มที่หายใจให้หญ้าของแอลนะจ๊ะเนาะ นะคะ ไป เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกัน จ้าเพื่อนๆจ้าแอลปรับสภาพ สนามหญ้านะคะหน้าดินของแอลเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวแอลจะเห็นไหมคะมันจะเป็นยังสี่นะคะ มันจะออกมาเป็นยังสี่เนาะ สวยระเบิดลงจ้า นะคะ อันนี้ก็คือ หญ้าและก็ตะไคร่น้ำนะคะ หรือว่าวัชพืชก็อยู่ในนี้เนาะเดี๋ยวแอลจะ เอาเครื่องตัดหญ้านะคะ เก็บ พวกเศษหญ้าขึ้นนะคะ หลังจากนั้นแอลก็จะให้ปุ๋ยนะคะ บ่แม่นแอลดอกท่านขุนจะให้ปุ๋ยแล้วก็จะให้น้ำนะจ๊ะเนาะเพราะว่าแอลกับท่านขุนนะคะแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดงานเนาะจ๊ะเนาะต่างคนต่างมีหน้าที่นะคะ แต่ว่า เฮ็ดหญ้านี่แอลเฮ็ดเอง แต่ว่าให้ปุ๋ยอะ ปุ๋ย ท่านขุนเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเดี๋ยวทาเบิ้งอีกแล้วเล่า10 มือ สนามหญ้าของแอลมันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวแอลจะเปลี่ยนเอา โตปรับสภาพหญ้าของแอลออกเนาะอยู่นี่เขาเอิ้นว่า Keile เนาะ ส่วนนี้เอิ้นว่ามีดตัดหญ้านะคะ หรือว่าRasenmähermesser เนาะ โอเครอแป๊บหนึ่ง โอ้ เบิ่งนั่นนี่ อันนี้ก็คือโตที่แอลนะคะ เอาหญ้ากับ ตะไคร่น้ำออกนะคะอยู่นี่ก็เอิ้นว่าไข่เลยเนาะ ต่อไปจะใส่แมสซะ เดี๋ยวจักหน่อยคุณก็จะมาให้ปุ๋ยนั่นแหละเนาะ นี่กินหมดติ มาดู Alles klar? Ja, Mausi. Ja. Schmeckt dir gut, ja?
Fuhrwerke.
<laughs> Guckst du, wa? Von wo angefangen?
Sag mal. Und nicht kein Klumpen hinschmeißen. Und dadurch kommt es ein bisschen gleichmäßig.
แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดจ้ะ คุณเป็นคนให้ปุ๋ย เดี๋ยวแอลให้น้ำเนาะ ผลงานของแอลมื้อนี้ก็เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะคะว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ สนามหญ้าหน้าบ้านแอลมันจะเป็นจั่งใดนะคะ มันจะกลับคืนมาเขียวขจีคือเก่าบ่ หรือว่ามันจะ <laughs> แห้งแล้งเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันจ้าเพื่อนๆ บ่ว่าจะเฮ็ดอิหยังนะคะ หน้าที่การงานของเรานะคะ ต้องทำให้ดีที่สุดจ้า ใส่ใจทำ ใช้ใจทำ รักในสิ่งที่เราทำนะคะ ทำในสิ่งที่ชอบ แล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ